หลวงพ่อชูเนี่ยเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของนครสวรรค์จริงๆหลวงพ่อชูผมรู้จักนะรู้จักชื่อเสียงท่านมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ผมอยู่หนังสือพิมพ์รายวันเนี่ยผมก็รู้จักชื่อเสียงท่าน มานานแล้วเพราะว่า สมัยเมื่อก่อนเนี่ยเราจะติดตามข่าวสารส่วนใหญ่นะ ออนไลน์เนี่ยจะไม่มีหรอกนะออนไลน์ไม่มีนะครับเราจะติดตามข่าวสารผ่านทางอะไรบ้างสมัยเมื่อก่อนนะผ่านทางนิตยสารพระ นะผมได้คุยกับนะคุณจุไรศรีนะครับนิตยสารพุทธคุณตอนนี้คุณจุไรศรีก็ไปอยู่ต่างประเทศนะแล้วก็ หยุดนะการพิมพ์ของพุทธคุณไว้ก่อนเนี่ยนะครับผมได้คุยกับพี่จุไรศรีนะครับเขาเป็นรุ่นพี่นะครับนะเป็นรุ่นพี่ได้คุยกับพี่จุไรศรีพี่จุไรศรีทำนิตยสารพุทธคุณเขาเล่าให้ฟังว่าสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเขาอยู่กับพี่อิฐนะฮะนะพี่อิฐนะครับซึ่งเวลาเขาไปไหนเขาไปกันสองคนนะไปกับพี่อิฐเนี่ยไปวัดวารามต่างๆนะฮะโอ้สมัยเมื่อก่อนนิตยสารพระเนี่ย ได้รับความสนใจจากวัดวารามต่างๆเยอะเลยนะ เขาจะลงโฆษณากันอะไรกันวัดวารามต่างๆนะจะใช้นิตยสารพระซะส่วนใหญ่ นะต่อมาเนี่ยก็จะมีหนังสือพิมพ์นี่มานะมาระยะหลังแล้วที่เริ่มมีข่าวเรื่องพระเรื่องอะไร ที่ให้น้ำหนักเนี่ยนะน้ำหนักมากเลยเนี่ยนะครับก็เป็นหนังสือพิมพ์รายวันขอโทษที่เอ่ยนามนะสมัยเมื่อก่อนก็ข่าวสด นะครับที่มีเรื่องพระค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ทำงานอยู่ด้วยตอนนั้นนะฮะทำงานอยู่ด้วยผมทำงานเข้า ข่าวสดตั้งแต่ปี39นะ439เนี่ยเราก็ทำงานเกี่ยวกับนะพระเครื่องเนี่ยทั้งสองหน้านะ ก็ทำประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับนะวัตถุมงคลต่างๆนะวัตถุมงคลสร้างใหม่มาประวัติความเป็นมาของวัตถุมงคลอะไรต่างๆก็ได้รับความสนใจ จากผู้อ่านเยอะมากตอนหลังก็มีไทยรัฐนะไทยรัฐเขาก็ลงนะไทยรัฐก็มีข่าวหน้าพระโดยเฉพาะข่าวของ นะข่าวของสังคมวงการพระคุณศิกาอ่างนะเขาเขียนอยู่สมัยก่อนนะครับนะตอนนี้ก็ยังเขียนอยู่นะก็จะเรื่องสังคมวงการพระนะวงการพระเก่าแล้วมีพระเก่าด้วยมีพระใหม่เข้าไปดูอยู่ด้วยนะต่อมาก็จะมีนะจะมีเดลินิวก็ลงนะเดลินิวก็มีเรื่องพระแล้วก็จะมีสยามรัฐก็ลงเรื่องพระบ้านเมืองก็ลงเรื่องพระ แล้วก็ที่มี นะที่มีมาแบบ คนให้ความสนใจเยอะเหมือนกับเกิดมาเป็นคู่แข่งนะตอนนั้นเนี่ยต้องเป็นคู่แข่งกับข่าวสดเลยนะแต่มาที่หลังคมชัดลึกมาที่หลังแต่เรื่องพระเขาเนี่ยค่อนข้างจะเด่นนะค่อนข้างจะเด่นสมัยเมื่อก่อนเนี่ยผมก็พอจะรู้จักตอนที่ยังไม่ได้เนี่ยนะฮะพี่แล่มจันทร์พิสาโล นะก็เข้าไปทำแล้วต่อมาก็จะมีคุณไตรเทพนะไตรเทพไก่งูก็ไปทำนะตอนหลังนี่ก็ออกนะออกมาแล้วก็คมชัดลึกเขาก็เลิกนะเขาก็นะเขาไม่มีหนังสือพิมพ์ก็จะเป็นน่าจะเป็นออนไลน์ตอนนี้เขาก็เป็นออนไลน์นะครับนะออนไลน์ซะส่วนใหญ่ นะก็นะวงการพระตอนนี้ นะก็เข้าสู่ระบบออนไลน์เต็มรูปแบบแล้วนะครับเต็มรูปแบบแล้วเพราะว่านะสื่อสิ่งพิมพ์ นะนิตยสารพระเนี่ยก็ล้มหายตายจากไปหลายเล่มแล้วก็คือเลิกทำอ่ะผมเสียดายมากที่เขาเลิกทำนะเสียดายจริงๆแต่ว่ามันแบกรับภาระไม่ไหว นะแบกรับภาระไม่ไหวแล้วก็การทำเนี่ยมันจะต้องทำแบบคู่ขนานไประหว่างสื่อกระดาษแล้วก็ออนไลน์บางทีมันก็เหนื่อย นะแล้วคนรุ่นเก่าส่วนใหญ่เขาทำเนี่ยเขาทำนะทำหนังสือกระดาษเนี่ยเขาก็ไม่ถนัดเรื่องการทำออนไลน์นะครับนะน่าเสียดายฮะอย่างน้ำโมเนี่ยสมัยเมื่อก่อนการขับเคลื่อนของนิตยสารน้ำโมเนี่ยนะครับถือว่าเป็นการขับเคลื่อนที่ดีมากนะ ก็จะมีน้ำโมมีศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีหลายๆเล่มนะครับที่การขับเคลื่อนของเขาเนี่ยดีมากแต่เขาแบ่ง นะเขาแบ่งเราจะเห็นนะหนังสือพระนิตยสารพระเนี่ยเขาจะแบ่งการนำเสนอนะอย่างใครนำเสนอเรื่องพระเกจินะครับก็จะนำเสนออย่างหนังสือนิตยสารพระเกจินะเขาก็จะนำเสนอพระเกจินะก็จะมีลานโพ นะลานโพส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระเก่าบ้างนะครับนะพระใหม่นี่น้อยแต่ว่า ถ้าเป็นนโมเนี่ยเขาจะเน้นหนักเรื่องพระใหม่ซะส่วนใหญ่แต่ปกเขาอะนะปกนโมเนี่ยเขาจะลงพระเก่านะแต่ว่าเนื้อหาด้านในเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพระใหม่นะแล้วโฆษณาเข้าแน่นมากเลย แน่นมากนะโฆษณาในนโมเนี่ยถือว่าเป็นพระที่ นะคือ เป็นที่ความสนใจของผู้คนนะในเรื่องพระที่ออกใหม่นะแล้วตอนนั้นเนี่ยถ้าจะมาดูนะ พระเกจิสององค์เนี่ยเหมือนกับลงนะลงตีคู่กันมาเลยนะตีคู่กันมาในนิตยสารพระนะครับก็คือนะหลวงพ่อสุพจน์วัดศรีทรงธรรม นะกับหลวงพ่อชูวัดทับชุมพลอันเนี้ยนะเขาจะลงในหนังสือนิตยสารพระมาก่อนนั้นผมรู้จักทั้งสองท่านนี้เพราะว่านะอ่านจากนิตยสารนะหนังสือพระเนี่ยแหละ นะแล้วก็ผมก็นำเอาเรื่องราวนะในหนังสือพระสมัยเมื่อก่อนผมทำงานอยู่หนังสือพิมพ์รายวันเนี่ยนะครับ เราเวลาเราหาข้อมูลเรื่องพระเรื่องเกจิเราจะเอาข้อมูลมาจากนิตยสารพระเป็นส่วนใหญ่นะข้อมูลที่เราได้เนี่ยมาจากนิตยสารพระเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าเราอยู่ในกองบก.เนี่ยนะครับบางทีเราไม่ได้ลงพื้นที่ นะบางทีเราไม่ได้ลงพื้นที่แต่คนที่เขาลงพื้นที่จริงๆเนี่ยก็คือนะพวกนิตยสารพระต่างๆเขาจะลงพื้นที่แต่เราเหมือนกับเอานะเอามาต่อยอดให้เขาสมมุติว่านะสมมุติสมัยเมื่อก่อนเนี่ยนะเขาไปสัมภาษณ์พระเกจิมาไปทำประวัติมาเรียบร้อยนะเราก็นำเอาประวัติมาต่อยอดให้นะเอามาลงให้อะไรให้ในหนังสือพิมพ์รายวันผมก็หยิบเอานะเพราะว่าหนังสือทุกเล่มเนี่ยเขาจะส่งไปที่สำนักนะสำนักงานเราสำนักพิมพ์เรานะครับเขาก็จะส่งไปนะคนส่งไปก็จะไปกองอยู่ที่ผมเนี่ยเต็มไปหมดเลย นะหนังสือพระนี่ไปกองอยู่ที่ผมแบบโอ้โหเยอะมากไม่ว่าจะทุกหัวอะไรอยู่ที่ผมหมดนะนิตยสารอะไรอะไรก็ไปส่งไว้ที่ผมหมดเพราะว่าเขาส่งมาที่กองบก.นะผมก็นำเอาหนังสือเนี่ยมาไล่ดู นะมาเปิดดูว่านะเกจิองค์ไหนนะทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่นะครับวัตถุมงคลรุ่นไหนออกมาแล้วเราก็เอาตรงนั้นนะมาเขียนนะเขียนได้หมดเลยนะฮะนะเขียนได้หมดแล้วก็การขับเคลื่อนเพราะเรามีตั้งสองหน้าแล้วนำเสนอทุกวันสมัยเมื่อก่อน นะมีสองหน้า นะท่านคิดดูหนังสือพิมพ์นะมีสองหน้า แล้วนำเสนอทุกวัน นะเป็นแบบรายวันนะ นั้นเนี่ยหน้าหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งเนี่ยจะต้องตีดัมมี่นะตีดัมมี่คอลัมน์เนี่ย นะหลายคอลัมน์มากนะ หลายคอลัมน์มากนะฮะเอาง่ายๆถ้าตีว่านะตีว่าเป็น4เนี่ยนะฮะนะหน้าหนึ่งเนี่ยตีเป็นกรอบ4เนี่ยจะต้อง4คอลัมน์นะ4คอลัมน์ นะแล้วอีกหน้าหนึ่งเนี่ยอีกกี่คอลัมน์ล่ะนะสองหน้านะสองหน้าไม่ใช่ไม่ใช่สองหน้าแบบแผ่นเดียวนะมันมีหน้าเท่ากับ3หน้าเลยนะหนังสือพิมพ์สมัยเมื่อก่อนเนี่ย3หน้าเลยมีปกหลังมีรองหลังแล้วก็มีรองหน้า แล้วคอลัมน์เนี่ยเยอะมาก คอลัมน์เยอะมากแล้วเราจะต้องตีคอลัมน์แบบละเอียดนะคอลัมน์ก็เลยมีคอลัมน์สังคมวงการพระสมัยเมื่อก่อนก็คือคอลัมน์รอบด้านตอนนี้ก็ยังอยู่นะยังมีอยู่รอบด้านวงการพระแต่ผมไม่ได้ทำเพราะเขามีทีมงานของเขาใหม่ผมลาออกมาแล้ว ก็จะมี นะคอลัมน์อริยะโลกที่6นะท่านไปดูตอนนี้ก็ยังอยู่มั้งฮะนะยังอยู่นะก็มีรอบด้านวงการพระมีอริยะโลกที่6นะมีหลังเลน นะซูม นะซูมโฟกัสนะหลังเลนสองพระนะมีคอลัมน์เยอะนะที่ตีคอลัมน์ไว้อะนะสมัยเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เป็นคนนะนำเสนอเรื่องคอลัมน์นะมีเปิดตลับพระใหม่ท่านไปดูฮะเปิดตลับพระใหม่เนี่ยยังอยู่นะครับก็จะมีคอลัมน์เนี่ยอยู่ด้านในเนี่ยนะครับเราก็พยายามตีคอลัมน์ให้มันหลากหลาย นะให้มันหลากหลายก็มีมุมพระเก่าด้วย นะมีมุมพระเก่ามีประวัติพระเกจิพอมันหลากหลายปุ๊บมันจะ cover ทั้งหมดเลย นะจะ cover ทั้งหมดเลยเวลาเราลงเนี่ยคนที่จะอ่านพระเก่ามีนะก็ดูพระเก่าดูประวัติเกจิรุ่นเก่า นะครับก็มีนะอริยะโลกที่6เนี่ยมันเป็นเรื่องของเกจินะเกจิเก่ารวมถึงเกจิใหม่ด้วยนั้นคนที่อ่านก็จะได้อ่านแล้วเราก็มีเรื่องของธรรมะ นะธรรมะก็จะมีพระเนี่ยได้ท่านได้เมตตามาเขียนให้นะก็จะมีธรรมะด้วยอะไรด้วยนะครับนะอย่างของ นะ หลายๆที่เนี่ยพอมีธรรมะเข้ามาเราก็เอามาเขียนสมัยเมื่อก่อนก็เจ้าคุณธรรมปิฎกนะครับ นะพระพรหมคุณาภรณ์นะครับตอนนั้นนะฮะก็มีข้อเขียนของท่านนะเข้ามาอยู่ในหนังสือพิมพ์ด้วยนี่คือความนะการเคลื่อนไหวแต่ว่าสมัยเมื่อก่อนเนี่ยหนังสือพิมพ์เนี่ย มันมีบางทีเราทำงานหนักแล้วก็ทำงานเบาบ้างเพราะว่าโฆษณาเนี่ยเข้าแอดโฆษณาจะเข้า